สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญ Family นะคะคุณแม่คะ นี่ก็มาดูอาการของแม่พลอยนะคะ การของแม่พลอยก็ ยังไม่หายเลยนะคะคุณแม่คะ ตอนนี้ก็ สงสัยจะเหนื่อย ขี้ยังเร็วอยู่เลยนะคะ ดูอาการ อาการหน้าตาไม่สดชื่นเลยนะคะคุณแม่ นี่นะคะวันนี้ก็ขี้เยอะเหลือเกินนะนี่นะคะ ขี้เร็วมากเลยนะคะ ขี้เต็มเลยนะคะคุณแม่คะ แถวนี้มีแต่ขี้เขาเลยนะคะ นะคะขี้เร็วมากนะคะเต็มหมดเลย วันนี้ขี้ไหลมากกว่าทุกวันเลยนะคะคุณแม่ นี่พ่อ พ่อควานก็จะพาเดินกิน สมุนไพรนะคะกินต้นไม้กิน ใบไม้นะคะ พาเดินยามเช้าก็ ให้เขากินเดินเดินกินตามป่าก่อนนะคะ เดินจะไม่ไหวแล้วพ่อเหมือนเขาจะเหนื่อยนะ เป็นมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะคะคุณแม่คะ ตั้งแต่สามสิบเอ็ด อาการก็ไม่ดีขึ้นยังเลวอยู่เหมือนเดิมนะคะวันนี้จะเอาหมอมาดูอีกสักครั้งนะคะ วันนี้จะเอาหมอมาดูเขาอีกนะคะ ขี้ เต็มก้นเลยนะคะไหล เปียกเต็ม ก้นเลยนะคะ พ่อก็เอาเดินพ่อควานก็เอาเดินกิน หาเดินกินสมุนไพรก่อนนะคะ หากินใบไม้ที่ช้างเขาชอบกิน เหมือนจะเหนื่อยมากเลย พอมากเลยพ่อ เบาลูกเบา เราต้องหาให้เขามัดมัดเขา ไว้ ที่มีต้นไม้พอมีต้นเบกสมุนไพรเขากินนะคะตอนนี้ก็ หาที่มัดไว้ก่อนนะคะเพื่อจะให้เขาเก็บกินต้นสมุนไพรนะคะ แล้วเราก็ไปหาต้นกล้วยนะคะมาเสริมให้เขากินอีกนะคะเป็น เป็น เพื่อไม่ให้เขา เพื่ออยากให้เขาหยุดหายท้องเสียนะคะที่คุณหมอเคยแนะนำไว้ก็ จะไปหามาให้เขากินนะคะ ขนาดหญ้าอ้อยก็ไม่พลอยนะคะ เอาทั้งสับปะรดด้วยเขาก็ไม่กินเลยนะคะก็ ช้างท้องเสียก็จะไม่กินนะคะแต่ก็เลยเขาให้หา มัดไว้ต้นเบกต้นตามป่านะคะก็ให้เขากิน หากินต้นสมุนไพรนะคะ แล้วเราก็จะเอายามาให้เขากินนะคะ หมอส่วนสัตว์น้องจูเมอ่อนกับพ่อเอแจกหมอส่วนสัตว์หมอแจกหมอลงก่อน
เบียร์เขาอ่อนแล้วก็ต่ออันนี้
น้องก็ว่าจะหาไหม นี่นะคะให้เขาหาเก็บกินนะคะเออกินแล้วพ่อ เออกินแล้วลูก เออหากินแล้ว มันมีอีกต้นหนึ่งที่เราเคยเห็นนะ ที่พระอาจารย์เขาบอกไว้แนะนำไว้นะคะ เออเก็บกินแล้วนั่น ไม่ไม่ นี่นะคะเขาก็จะเก็บกินแบบนี้นะคะ มามาพ่อไปทางไหนมาทางนี้เลย โอ้พ่อเสือนี่นี่นะว่าจะสัตว์บ้านนี่นี่ นี่มามัดตรงนี้เหมือนจะมีต้นอยู่นี่ เออ เออ อ่า นะ โซมาถึงนี่ไหมนี่ จะให้จะให้เขาเก็บ กินใบไม้แบบแบบต้นแบบนี้นะคะก็เป็นยาเหมือนกันนะคะนี่นะคะ ต้นแบบนี้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะแทงกินอย่าหักกินแบบ ซากอย่างนี้นะคะคุณแม่นี่ซาก กินแบบนี้นะคะ นี่เขาก็เริ่มเก็บกินแล้วนะคะ ต้นไม้ที่เขากินได้นะคะ จะจะเอาต้นกล้วยมาเสริมคุณหมอแนะนำให้เอาต้นกล้วยมาให้เขากินด้วยค่ะ นี่ก็ ถ้ามัดเข้ามาในป่าลึกๆก็จะมียาสมุนไพรอะไรให้เขาเก็บกินบ้างค่ะ นี่นะคะ ตามนี้นะคะ แถวแถวป่าช้านะคะแถวนี้ อยู่ข้างๆป่าช้า เอามัดเอาแม่พลอยมามัดไว้ กินต้นสมุนไพรนะคะ เหนื่อยเลยเหมือนเขาจะเหนื่อย ซึม แม่พลอยซึมนะคะ ขี้เยอะมากนะคะคืนนี้ สี่ห้ากองเลยนะคะคุณ คุณแม่คะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ ให้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะจะไปหา ต้นกล้วยมาให้แม่พลอยแล้วก็จะไปหาหมอมาดูนะคะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ